สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่อง Butterfly Film นะครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 21 กันยายนนะครับ 2568 นะครับน้องต้นข้าวมีงานเปิดนะครับวันนี้ ก็จะได้บอกคิวตารางงานของน้องต้นข้าวให้ฟังนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันแล้วนะครับ ครับตอนนี้นะครับแมงกะบี้นะครับก็มาอยู่ที่หน้าเพจนะครับน้องต้นข้าวนะครับทุกคนนะครับ น้องได้โพสต์เอาไว้นะครับผม คิวงานแสดง 21 กันยายน 2568 นะเวลา 19 นาฬิกา ร้านกิจกรรมนะครับชื่อร้าน The Seal Camp ถนนริมน้ำท่าผาตลาดลูกแก ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี มาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะแล้วพบกันค่ะพ่อพ่อแม่แม่ที่รัก FC ของหนู ก็นะครับทุกคน อันนี้ก็เป็นงานเปิดนะเนาะไม่ใช่งานปิดนะครับเป็นร้านนะครับ เป็นร้านอาหารเนาะทุกคนเนาะรู้สึกว่ามันจะมีบัตร VIP หรืออะไรด้วยเนาะ นะครับ ก็โอ้ FC เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายเลยนะครับก็รอชมจากอุดรธานีจ้า เป็นกำลังใจให้ทางไลฟ์สดนะจ้าคนเก่ง FC จังหวัดนครนายก แล้วก็คนกรุงเทพเป็นกำลังใจให้เสมอจ้า โอ้นะครับมี FC รอนะครับนี่ก็ FC จากชลบุรีนะครับรอรับชมไลฟ์สดนะ FC 101 FC กาญจนบุรี FC สงขลา รอชมไลฟ์สดจ้า FC เพชรบูรณ์ ต้นข้าวเก่งอยู่แล้วนะครับเอาอยู่ทุกงานพ่อเป็นกำลังใจให้ทุกที่ทุกงาน จงสู้ ไปพร้อมกับความสำเร็จให้ดังไปทั่วโลกเลยนะลูกสาวคิดถึงเสมอ อยากเห็นลูกสาวเอาเพลงชื่อรักเธอทุกพศ ของมันธนามาร้องเพราะ มีความหมายเหมือนเพลงขอบคุณแฟนเพลงถ้าหนูได้เข้ามาอ่านนะลูก จ้ารับทราบจ้า ไม่ได้ไปเยี่ยวๆที่หน้าเวที ดูทางไลฟ์สดก็มีความสุขมากๆจ้า รัก น้องต้นข้าวสักจ้า สู้ๆลูกสาวรอชมทางไลฟ์สดเยี่ยมเลยรอดูไลฟ์สดนะจ๊ะลูกสาวปังๆมาก รอชมเป็นกำลังใจให้ทางไลฟ์สดนะจ๊ะลูกสาว โอเค แต่ อะไรทุกคนผมก็ไม่อยากจะบอกเลยนะ จริงๆงานเปิดอ่ะที่ผมไปทุกงานเนี่ยมันก็ไลฟ์สดได้แต่รู้สึกว่าได้ข่าวแจ้งมาจากบ้านเซฟโซน นะครับ น่าจะเป็นข่าวที่แบบว่ายูทูบเบอร์ที่ตามคงผิดหวังตามๆกันเพราะว่าอะไรครับ เขาห้ามไลฟ์ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับไม่ใช่งานเมื่อคืนนะ ไองานเมื่อคืนเป็นงานปิดงานเลี้ยงรุ่นส่วนตัว นั่นเขาไม่ให้ไลฟ์ แต่อีกงานเนี้ยเพิ่งแจ้งมาว่าไม่ให้ไลฟ์ นะครับโอ้ ไอเราก็อึ้งเลยนะครับ เขาไม่ให้ไลฟ์นะทุกคนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านรายละเอียดให้ฟังนะครับ ประกาศสำคัญ ได้รับอัปเดตจากทีมงานมา งานวันนี้ 21 กันยายน 2568 ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีร้านเดอะซิลแคมป์นะ ทางเจ้าภาพไม่อนุญาต ให้ไลฟ์สดค่ะ แต่ FC สามารถเดินทางไปรับชมหน้างานได้ มอบมาลัยหน้างานได้วงเล็บมีขายบัตรหน้างาน เวลา 1 ทุ่ม ลานกิจกรรม เดอะซิลแคมป์ ถนนริม น้ำ ท่าผาตลาดลูกแก่ ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี <laughs> ทำไมเนี้ยเมื่อคืนก็ไม่ได้ไลฟ์มันเป็นงานปิด วันนี้เป็นงานเปิดแต่เขา เจ้าภาพไม่ให้ไลฟ์อ่ะ เศร้าเลยทุกคนนะครับแต่ว่าแมงกะบี้ไปไหมไป นะครับ ไปครับ ก็ จะไปรออยู่แถวหน้าร้านแหละนะครับ ไม่ได้ไลฟ์ก็ได้เจอน้องต้นข้าวก็ยังดี นะครับ ใช่ป่ะไม่ได้ไลฟ์ก็เจอน้องต้นข้าวก็ยังดีนะ ไอตอนที่น้องขึ้นรถกลับอ่ะก็ยังดีใช่ไหมครับ <coughs> นะเดี๋ยวผมจะไลฟ์ยาวเลยนะครับ ก็ ไม่ให้ไลฟ์สดในร้านก็ไลฟ์ข้างนอกร้าน นะครับทำไมเศร้าอย่างนี้เนี่ยทุกคนแต่เรื่องมันเศร้า ตั้งแต่ไหนเนี่ยตั้งแต่นครนายกเนาะนครนายกเป็นงานล่าสุดที่เราได้ไลฟ์น้องต้นข้าวมานะครับ จากนั้นก็มีกลุ่มปิดจากนั้นวันนี้มันเป็นงานเปิดแต่เจ้าภาพไม่ให้ไลฟ์นะครับ ผมคิดว่าที่เจ้าภาพไม่ให้ไลฟ์น่าจะมี ทางร้านน่าจะมีทีมไลฟ์สดมั้ย หรือ ทางร้านน่าจะมีเพจของทางร้านไลฟ์อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าช่อง YouTube ช่องอื่นไปไลฟ์นะครับก็จะทำให้ คนเขาไม่ค่อยเข้าไปดูช่องของร้านหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะอันนี้เดานะครับไม่เดาล้วนๆนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเป็น YouTube นอก นะครับก็ปฏิบัติตามกฎอยู่นะครับเขาไม่ได้ให้ไลฟ์เราก็ไม่ไลฟ์ก็คือไม่ได้แอบไลฟ์นะสมมุติว่า ถ้าซื้อบัตรไปแล้วเราแอบไลฟ์อ่ะเราก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็คือไม่ ไป นะครับไม่ไปนะฮะ หมายถึงว่าไม่ได้ไปข้างในร้านนะไม่ได้เข้าไปข้างในร้านนะครับ ก็นั่งอยู่ตรง ข้างนอกอ่ะนะครับ อยู่ตรงนอกร้านอ่ะ นะครับ ให้ FC รู้ว่าน้องต้นข้าวมาร้องเพลงที่ร้านนี้นะครับเห็นว่าเดี๋ยวนะ1 ทุ่มหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกเวลาเท่าไหร่ อ๋อ1 ทุ่มโอเคไม่ดึกแป๊บเดียวหัวค่ำ นะฮะ น้องร้องแค่1 ทุ่มเลิกงานก็2 ทุ่ม2 ทุ่มเสร็จก็ ถ่ายรูปไหมเราก็ไม่รู้นะ หน้าถ่ายรูปหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันเป็นร้านอ่ะ นะครับมันเป็นร้านอ่ะไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่านะครับ ก็เรารออยู่ข้างนอกทุกคนนะครับ แล้วเราก็ตั้งใจวันนี้ว่าจะไลฟ์ให้ FC ดูให้หายคิดถึงน้องต้นข้าวนะแต่ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์นะครับ อ่ะไม่เป็นไรทุกคนนะครับ ไม่ไลฟ์ก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะ ก็ เราก็ทำเท่าที่เราได้นะครับก็ต้องทำตามกฎนะครับ ถ้าไม่ให้ไลฟ์เราก็ อยู่ข้างนอกไป คือเราอยู่ข้างนอกอะนะครับ เราอยู่ข้างนอกเนี่ย เราไลฟ์ได้ใช่ไหมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นร้านของเขา นะครับเพราะเราเป็น YouTube เราสามารถไลฟ์ได้ตลอด นะครับ ก็อยู่บริเวณหน้าร้านนะครับเพราะว่าอยู่ตรงถนนบ้างหรืออยู่ตรงร้านอื่นบ้างผมก็ยังไม่เห็นหน้างานเลยทุกคนนะครับยังไม่ได้เห็นหน้างานเลยนะครับ นะทุกคนครับถึงแม้ว่านะครับในคืนนี้ นะครับเขาจะไม่ให้ไลฟ์สดนะครับแต่แมงกะบี้ก็ไปไลฟ์หน้างานหมายถึงไลฟ์ข้างนอกนะ ไม่ได้เข้าไปในร้านนะครับ เขาไม่ให้ไลฟ์สดเขาขายบัตร VIP ไม่รู้ว่ามีกลุ่มปิดหรือเปล่านะทุกคนนะครับนะ กลุ่มปิดมั้ง นะครับ น่าจะเป็นกลุ่มปิดหรือเปล่าทุกคนผมก็ไม่รู้นะรายละเอียดนะครับทุกคนนะ แต่ก็อ่ะอย่างที่ผมบอก ถ้าผมไปไลฟ์สดเนี่ยเผื่อจะได้เจอแบบน้องต้นข้าวกำลังเดินทางมาหรือว่า น้องต้นข้าว กำลังจะกลับอะไรอย่างเงี้ยเรา เอากล้องไลฟ์สดไปหาน้องต้นข้าวที่รถก็ยังดีใช่ไหม นะครับถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไลฟ์ช่วงน้องร้องเพลงก็ เรารอเป็น บริการรอรับส่งน้องนะครับหมายถึงว่าเราไปไลฟ์เนี่ยเราก็รอน้องมาแล้วก็น้องเข้าไปในร้านแล้วร้องเสร็จแล้วก็น้องกลับมาแล้วก็ไปส่งน้องนะครับ เราก็ไม่รู้อีกนะครับว่างานวันไหนเราจะได้ไลฟ์อีกเพราะว่า ไม่ที่ FC ส่งตารางงานมาไม่มีงานแล้วนะ21มีแต่ว่าเป็นงานที่เขาห้ามไลฟ์22งานที่ไหนอ่ะ22 23 22 23นี่คือว่างเปล่าเลยนะ24ก็อาจารย์จตุพลทอล์กโชว์แล้วมันจะไลฟ์ได้เหรอครับบัตรต้อง 1,000 นะครับงานที่อบจน่ะต้องมันบัตรต้อง 1,000 เลยนะแล้วเขาจะให้ไลฟ์เหรอครับแล้วบัตรต้อง 1,000 อ่ะทุกคน นะครับ อันนี้ยังไม่รู้นะแต่ว่าวันที่25วัดท่ากระบือเลยนะแต่วันที่25ไลฟ์ได้แน่นอน 100% นะครับ อ่ะตามนี้ครับอุปสรรคก็มีแต่ผมจะไป นะครับ ก็ เพื่อพ่อแม่ FC คนก็ได้เห็นหน้างานที่ไม่ได้ไปเห็นน้องร้องในงานก็ไม่เป็นไร นะครับเป็นกำลังใจให้แมงกะบี้ฟิล์มด้วยนะครับทุกคนนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ